กับกับผู้สาวน้อยให้ยังไงเนี่ย ไฟทั้งเขินทั้ง สิสวยจังไหนเนี่ย อาจารย์ตัว เราเพลงเด็กเอ้าลองเพลงกันลองเพลงก่อน
อันนี้จ้างเศร้าสวย
อันนี้จ้างยังไง
จ้างเศร้าสวย
จ้างลองเพลงเด็ก
เอาเด้อให้ผู้ใดเดียวผู้ผู้นั้นก็ลองเด้อวันนี้
เอาเกี่ยวของไปนั่ง มือนี่ก่อนคือไหลออกแก
เอาเลยไปเป่าแค้นแบบไปมา
เอาเอาเลยเอาเลย
เปลี่ยนกันเอาเลยเปลี่ยนตำแหน่ง
เอ๊ะเอาเป็นหมอลำกับหมอลำเหมือนมือนี่ เจ้าขอให้นะ เจ้าขอให้นั่งครับผม โอ้ตีมันเนี่ยขึ้นวะ
หมอลำมาเป็นหมอแคน
ฮะแบบนี้
เมื่อนี้ละหมอแคนที่ดัง
โอเคบอลครับผม
ดังไม่ตั้งใจดิเพราะงี้นี่ ให้เป็นบางหมอลำ ลามึงละ
ลุกแล้วผู้ใดก็ลุกเป็นนอน ล่ามาบัดนี้ ละแก้วเขาค่อยนั่งนองไม่ลูกฟองทวินหา เขาเหลืองเต็มในหน้ากระบอกมีกว่ายาน ละคอยตะวันให้มาช่วยใจห้นหวยยังบ่อยู่ขาดแม่หนูคือจังบาปคอยดูฝ่าเป็นห่วง นาง ล่ามองเราไทยดาวสร้างคือน้องพี่ยืนเฮียงกัน ล่าเบิ้งโดดดนซ้อมมัน ดังลูกฉัน นอนเฮียง นอน ตัว ทำแล้วนกกาบินกลับลัง พี่ยังเกี่ยวข้าวอยู่นาคนเดียวแฟนเอ๋ยจากไป ทิ้งภาพทิ้งเที่ยวหน้าเขียวก็ยังไม่มีเอวบางโอ้เอ้ยแล้วใครจะมาปลอบฟัง ที่คอยต้องตาต้องตาต้องตาตะวันลับลงไปอย่างที่ยืนคำควรคนดี เลี้ยวหาน้องเธอตาเนี่ยมองแงนเข่าตามไปกระท่าเป็นแก้วคือแก้วดังคนยืนอยู่ต้นไอ้หงจำปาเงาโบราณโบราณที่นั่งไว้เสือเธอไปแล้วจึงต้องคอยอยู่จากมานั่งตั้งตัวตาหนองนางคอย เอาไป จากกันเหมือนตายทาง ไปลงน้ำหอมนี่นะ เห็นคุณผ่าก็หนอทอล่าแพ้เก่าให้อยู่ถือว่านี่มันสู่เรื่องสองฟองตา คิดว่าเห็นออกกระทิน เคยลงกินอุ่นไอท้องนา เดือนกับกลายเป็นปี แสนทวีคิดถึงเอวบาง เกี่ยวข้าวคอยน้องนาง ต้นต่อฟางเขียวจนขอบแดง ผลที่แล้ววันนี้ เยียวยา นาน วัดตก ปุ่มไม่ถอยรักเอ้ยอยู่นาน นี่แหละเนาะพี่น้องเลย ใจของเก่าเขามีคนเขามาขอบห้องอยู่ไอ้บ่ท่านรับรู้ใจเจ้าลืมไปเจ้าเขาไปเฝ้ามันคนเดียวใจมันเที่ยวกว่านั่งหาสายตามองพวกเขาใจใจเฮามันหอนมือเจ้าบันมือเลือดไหลอาบย้อยลอยถึงดังหมุนลงอาจจะหมุนยังบ่ใจคนหลายๆได้ยินบ่ ได้ยิน บ่ นี่แหละเนาะพี่น้องเอ้ย ฮักกันไว้ดีกว่าสร้างกัน โอ้ย อง